ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตของมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ท่านพระเทพศาสนาภิบาล เจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่สรีระร่างที่ไร้วิญญาณของผู้วายชน จะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ กระผมแสนรักเมืองโคราช ใคร่ขอนำเรียนประวัติของท่านแต่พอสังเขปดังต่อไปนี้ นายบุญทันคล้ายละมั่ง ศรเพชรศรสุพรรณ เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2491 เป็นบุตรของนายเถิง และนางหมกคล้ายละมั่ง มีพี่น้องร่วมบิดามารดา5 คนดังนี้ 1. นายบุญทันคล้ายละมั่งผู้วายชน 2. นายอุทัยคล้ายละมั่งเสียชีวิตแล้ว 3. นายประเทืองคล้ายละมั่ง 4. นางเล็กมีสุขมากเสียชีวิตแล้ว 5. นางก้อนทองคุณานันท์ ศรเพชรศรสุพรรณจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดศรีสร้อยเพชรอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ศรเพชรศรสุพรรณ เริ่มเข้าสู่อาชีพนักร้องจากกันเป็นนักร้องเชียร์รำวงของคณะดำแดนสุพรรณ โดยมีเลี้ยงกัญชนะ เป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการ จนได้พบกับโผผินพรสุพรรณ นักร้องเชียร์รำวงอีกคนหนึ่ง โผผินจึงได้แต่งเพลงให้กับศรเพชรไว้หลายเพลง จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ในช่วงปีพ.ศ. 2513 ถึง 2519 เพลงที่สร้างชื่อให้กับศรเพชรศรสุพรรณเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเพลงข้าวไม่มีขาย ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำ จากสถานีวิทยุเสียงสามยอด ปีพ.ศ. 2518 เขาได้รับรางวัล โดยมีตัวแทนของศรเพชรมารับรางวัลแทน เนื่องจากศรเพชรติดงานร้องเพลงและไม่คิดว่าจะได้รับรางวัล ผลงานเพลงที่สร้างชื่อในระยะแรกและต่อมา หยิกแกมหยอกเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอ้หวังตายแน่ใจจะขาด อภัยให้เรียมเสียน้ำตาที่คาเฟ่รักมา5 ปีเป็นต้น โดยศรเพชรศรสุพรรณ เป็นนักร้องที่มีลูกคอเสด็จสะเดาเอกลักษณ์จนหาใครจับยาก อาศัยเงาเสียงของเมืองมนสมบัติเจริญบวกกับดำแดนสุพรรณจึงออกมาได้น่ารัก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับชีวิตครอบครัวนั้น ศรเพชรศรสุพรรณได้สมรสกับนางพิมพาเกลียวศรีนาค มีบุตรธิดารวม4คนดังนี้ 1. พระวัฒนอยู่คล้ายละมั่งอุปสมบทเป็นพระในขณะนี้ 2. นายสิริโชคคล้ายละมั่ง ประกอบธุรกิจส่วนตัวผู้จัดการพ่อศรเพชรศรสุพรรณรับจัดหาศิลปินและรับจัดงาน organize ต่างๆ 3. พระชัดชัยคล้ายละมั่ง อุปสมบทเป็นพระในขณะนี้และ 4. นางสาวพิมพันธ์คล้ายละมั่งประกอบธุรกิจส่วนตัว ด้านอุปนิสัยใจคอของศรเพชรศรสุพรรณครับท่านผู้มีเกียรติ เขาเป็นคนพูดน้อยครับ เป็นที่รักของเพื่อนพ้องน้องพี่และบรรดาลูกศิษย์ในวงการเพลง ด้วยความที่มีลักษณะนิสัยช่วยเหลืองานด้านสังคม เป็นคนมีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา จะเห็นว่าศรเพชรศรสุพรรณ ที่มักจะไปถึงงานก่อนเวลาเสมอ บางครั้งพิธีกรจนลืมประกาศก็มีครับ ด้านสุขภาพนั้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ช่วงเดือนพฤศจิกายน 2553 นั้นศรเพชรศรสุพรรณ ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช และขอรับบริจาคเลือดเนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหารและเกิดภาวะน้ำท่วมปอด และเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา ศรเพชรศรสุพรรณ ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรี1หลังมีอาการอาเจียนอย่างหนัก จากอาการอาหารเป็นพิษ และได้รับน้ำเกลือยาฆ่าเชื้อ โดยเริ่มแรกมีอาการเวียนหัวอาเจียนรวมถึงหน้ามืด หลังจากนั้นก็กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เวลา 23 นาฬิกา มีอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออก ทางครอบครัวจึงนำส่งโรงพยาบาลศิริราช ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU เป็นเวลากว่า 2 เดือน จนกระทั่ง วันที่ 8 มกราคม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อันที่จริงเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเรา เพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้ และอีกไม่นานก็จะไม่มีเรา แต่ก่อนที่จะไม่มีเราจงเร่งสร้างแต่ความดีก่อนที่จะไม่มีเรา 8 มกราคม อาการทรุดหนัก จากภาวะการติดเชื้อ และเขาได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 22:26 น.แน่นอนครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง บุตรธิดาภรรยาเสียใจไม่น้อย บัดนี้ได้ปิดตำนานปิดฉากชีวิต หนุ่มนาเสียงเด็ดแห่งทุ่งสุพรรณลงแล้ว เหลือไว้แต่ตำนาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ชีวิตคนเราเกิดมานั้นก็เหมือนกับละครโรงใหญ่ ไม่ต่างอะไรกับละคร บทบาทและลีลาแตกต่างกันไป บางครั้งก็มีหัวเราะ บางครั้งมีร้องไห้ ไม่ต่างอะไรกับละคร ทุกตอนทุกบท มีโศกสลดปนเศร้าเคล้าสุขสันต์มีหัวเราะมีร้องไห้ รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพจบการแสดง